ทนายนิด้าข้องใจแตงโมนิดาตกเรือเพราะไปฉี่ชี้ชุดถอดยากถ่ายเบาต้องแก้หมดนางสาวศรันยาหรือทนายนิด้าตั้งข้อสังเกตต่อการเสียชีวิตในครั้งนี้ผ่านทางเฟซบุ๊กของทนายนิด้าความว่าเห็นสภาพเรือแล้วไม่รู้ว่าแตงโมสนิทกับคนบนเรือทุกคนเบอร์ไหนถึงไปนั่งยองฉี่เสียภาพลักษณ์ดาราดังขนาดนี้ต้องปวดท้องฉี่หนักมากขนาดไหนถึงรอเข้าฝั่งไม่ทันจำต้องตรงนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ชุดที่เห็นใส่นี่เห็นไม่ชัดแต่ว่าถ้าเป็นบอดี้สูทต้องถอดตั้งแต่บนลงล่างนั่นหมายความว่าถ้าจะฉี่ตรงนั้นต้องโชว์ตั้งแต่นมของคนใส่แล้วแตงโมใส่ชุดเปิดหลังจากภาพมองไม่เห็นสายเสื้อในเลยสันนิษฐานว่าอาจจะมีแค่ซิลิโคนปิดตรงจุดแต่จะไม่ได้ปิดตรงเต้าแน่นอนดังนั้นตอนจะฉี่ต้องลากชุดลงมาเอาง่ายๆคือว่าต้องแก้ผ้าหมดเลยหลายคนบอกว่าบอดี้สูทแกะกระดุมตรงเป้าได้นิดาไม่รู้ว่าชุดนี้แกะได้ไหมแต่มันมีทั้งแกะได้และไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าทุกชุดจะแกะได้ถ้าแกะได้ก็มีเรื่องน่าคิดว่าแตงโมจะฉี่ตรงนี้เนี่ยนะแต่ถ้าชุดแกะไม่ได้บางคนบอกว่าก็แหวกข้างขาเอาได้ความเห็นนิดาคือถ้าขากว้างสักนิดหนึ่งพอแหวกได้ค่ะแต่ถ้าความกว้างของขากางเกงไม่มีกางเกงแน่พอดีต้นขาชุดไม่ยืดและไม่ได้สั้นเสมอไม่น่าจะแหวกได้ค่ะเว้นแต่ขากางเกงจะเว้าสูงเป็นรูปทรงแบบกางเกงในตู้เสื้อผ้าทนายนิด้ามีทุกแบบที่ว่ามาส่วนตัวเรียกมันว่าชุดฉี่ยากถ้าพนักงานสอบสวนอยากได้ข้อมูลไปประกอบสำนวนยินดีลองให้ดูได้ทุกแบบเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ